ปิ้งแล้วแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินลูกชิ้น เดี๋ยวทาน้ำจิ้ม <laughs> กินให้ดอก ตากแดด พับเพียบ มันฝรั่งพี่น้อง อืม เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวข่อยต้องถอยมาอีกบ่เห็นแนวกิน นี่แนวกินพี่น้อง อยู่สวนอยู่สวน อากาศดีดี มาขอยบอกมันฝรั่งให้เบิ่ง มันมันฝรั่งเผา มาเด้อมาเด้อสุผู้สุคน มากินนำกัน เห็นแนวกินบ่พี่น้องเขาบ่ได้เอาตัวมาตั้ง แนวกินย่างแหละ ข่อยมาโชว์ความแหล่เดี๋ยวก็แหล่แล้ว มักโพดแสงแดดนี่ นี่ มันฝรั่งจะแซ่บบ่ อืม นุ่งกระโปรงนำพับเพียบ นั่งพจมาดบ่ได้ <laughs> อืม ข่อยสิกินไส้กรอกฝรั่งให้หมู่เจ้าเบิ่ง อืม ลมพี่น้องลมมันแซ่บๆ อืม กินกับผักสลัด สลัดปลูกเองพี่น้อง ข่อยบอกให้ลูกข่อย มาขอกล่องน้ำ อืม มีไผมาจักคน อืม บ่เห็นแนวกิน นี่แนวกินพี่น้อง ข่อยกินได้ดอกข่อยบ่กินกับข้าว กินกับมันฝรั่งก็เป็นแป้งคือกันพี่น้อง นี่ล่ะถ้าแม่นว่า หน้าร้อน มันจะเป็นตาอยู่เมืองฝรั่ง หน้าหนาวสิเหงาจักหน่อย เพราะว่าหยัง เพราะมันไปไสบ่ได้พี่น้องมันไปไสบ่ได้ หึ แต่แซ่บเด้ ข่อยกินกับสลัด ไส้กรอกฝรั่ง ฮ้อนเลยแหละมื้อนี้ เพิ่นพี่บ้านนั่งกินข้าวตากแดดพี่น้อง พี่บ้านนั่งกินข้าวตากแดด ลูกสาวใหญ่ว่าสิมาอาบแดดอยู่เนี่ยข้อยปูสาดไว้ให้ข้อยเลยมานั่ง ลูกสาวใหญ่เพิ่นขาวหลายเพิ่นอยากอาบแดด แต่เบิ่งเด้อเพิ่นสิเป็นสีดำ แต่ว่าก็ขาวมาคือเก่าล่ะคนขาวเนาะ แต่บ่ขาวปานใดเป็นเป็นผสมพี่น้อง กาแฟกับนมผสมกัน นั่น เห็นบ่หัวเขียว น้องมาแหนไก่ อืม เจ้า มาเด้อ มาเหมาม้อยเดียง YouTube พี่น้อง ผู้เพิ่นถึงเส้นชัยก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พวกเฮานำก้นเพิ่นก็สู้ต่อไป งั้นเอาน้ำจิ้มลูกชิ้นให้แม่แหน่อีไป น้ำจิ้มลูกชิ้น บอกลูกชายน้ำจิ้มลูกชิ้นมาให้ มาเลยพี่น้อง เขาย่างน่ะมันแซ่บนะย่างสดๆน่ะ กินไปกินมาข่อยฮ้อนแดด <laughs> แต่ว่าข่อยข่อยอยากให้หมู่เจ้าเบิ่งดอกไม้ ข่อยนั่งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ ลูกชายข่อยน้ำจิ้มลูกชิ้นมาให้แล้ว แม็กซี่ลูก บ่พี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้มลูกชิ้นข่อยจะแซ่บบ่ เดี๋ยวข่อยสิตุ้ยหมู่เจ้าเบิ่ง เพราะบางหันลูกชายข่อยกำลังตุ้ยอยู่ นี่พี่น้อง ถอยอันนี้ออกก่อนมันสิเหี่ยใส่แนวกินนี่ นี่ ตุยตุยตุย ว่ามันเจตุย <laughs> ตุยตุยน้ำจิ้มลูกชิ้นมาเด้อมาเด้อ อืม ผักสลัด หน้าร้อนแมงวันมี เขาก็ยังนั่งคุตมาดแล้วว่าคักเลยเนาะวันนี้ <laughs> เรียบร้อย <laughs> หืม อาบแดดไปในตัว ข้างหลังนี่ก็ต้นแอปเปิลข่อย บัดนี้ดอกอันนี้บักกะไคพี่น้อง มันแดดมันสิบานบ่ค่ำมามันสิยุบ ข่อยก็เลยต้องมาเฮ็ดตอนนี้มันยังค่อยเห็นน่ะนั่น หมวก โอ๊ย อยากควัดตะหมาด สลัดปลูกเองพี่น้องแซ่บๆ ได้ยินเสียงนกเขาบ่ มันฮ้องคือบ้านเราบ่กุกกุกกุก ดอกอันนี้อ้อมสวนเลยพี่น้องข้างหน้าบ้านก็มีนี่งามงาม ข่อยใหม่มื้อนี้ล่ะ มาเด้อมาเด้อ อืม ย่างมันสิแห้งจักหน่อย มันบ่คือทอด อืม อิ่มแล้ว กินได้ส่ำนี้พี่น้อง นาที แปดนาที อำลาเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย จุ๊บๆสุคน <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เขาติดตามเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่ง เพราะว่าคันโดนหลายข่อยรู้สึกบ่ดี <laughs> โอเคโอเค จุ๊บๆบ๊ายบาย